เป็นหลา
เอาสรุปเลยเอาสรุปเลยเอาเอาสรุปเลยเอาเอาตรงนี้
อ่าว่าเรือ
บอกกันนานี้ตรงนั้นตรงตรงนี้จุดจุดอะไรบอกอะไรบอก
นี่ครับจุดเทวานังชมวิวที่น่าทำเป็นนะครับ ดูนะครับมีองค์โถงเรียบร้อยหมดนะครับ ทำนี้คือทำ ไม่เคยปรากฏในบ้านรับของเรานะครับ ผมมาคนกว่าทุกคนเพื่อนต้องมีเป็นครับถือโยมนะครับ พอมาพบปั๊บ ถึงชาวบ้านคนแก่ๆโบราณเขาจะเล่าให้กว้างว่า สมัยญี่ปุ่นขึ้นเมืองนะครับ เขามาตั้ง เป็ดไว้ตรงนี้นะครับ เลยก็คบไปทำหินตรงนู้นตรงนู้นนะครับหินตรงนี้นะครับ ของญี่ปุ่นขึ้นเมืองเบื่อสมัยนั้นนะครับสมัยผมไม่เกิดนะครับแต่เขาเล่าให้ผมฟัง เลยก็มาพบกับคนเพื่อนที่ต้องยี่เพ่งนี่กับคนนี้กับไม่ว่าต้องยี่เพ่ง ช่วยเหลือช่วยเหลือผมมาทำไอ้เกิดขึ้นมา รับปูได้มันเก็บนะครับ เอออย่าเก็บมามาที่เก็บแล้วก็จบ
เออใช่ใช่ ทำไม่ดีทำเลย ยังมาที่มาวันนั้นนี่ได้ มันเยียนถึงมันที่ข้าฟันมันทุกแน่
กี่คน
อ่าครอบครัวชอบคุณ
โอนพัน
ชอบคุณลูก
สามสามพันนะอันนั้นมันห้าโล
สามพันห้าร้อยพ่อไม้หมด
ฮัดพอไหมอันนั้นมัน
เออน้ำมันมันก็พ่อห้าร้อย
ห้าโล
ทำไมไม่เขาโกรธที่โกรธ
ยังมันกูปิด ยังให้เราเลิกไว้สัก สักพันเก้าพันสองพันเช้าสองพัน
เออ อันนี้ขึ้นมาเราว่านี่
ผมบอกไปคนครับนี่มันเป็นยังไงนี่ที่เขายัดกัน นี่ว่าเราก็ไปโคน
เออ
ถ้าเป็นความที่ไปโคน
ไม่ไม่หรือว่าเราตัวนี้ เราขึ้นทีหลังเราขึ้นยาก
อืมเป็นยัง
ถ้าว่าเราเท่านี้เท่านั้นซึ่งมันรู้โมนี่โป้ว่า
อื ม
เรามันเรายกตัวอย่างเหรอ มันไม่เลยเรามาเก้าพันเราก็ห้าพันเลย ซึ่งมันจะพวกตัวโต ซึ่งเราทีหลัง
โอ้
ขึ้นขึ้นไม่ได้เลย
โห
นั่น
อยู่นาฬิกา
อ่าอย่าเท่านี้เท่านั้นซึ่งนี่ก็มัน เป็นป้ายทักมานี่เราที่เขาว่าไปเลยมา ว่าที่เราสามร้อย
มันหน้าหัวคนหัวกัน
เราเราอยากจะ ป้ายสามร้อยซึ่งเคยกับป้ายทำเขียวให้ไม่ลอย เราต้องให้ต้อง ใกล้เพื่อเคยกัน เนี่ยเราทำคนเดียวได้นะทำได้
โอ้ ทำไม่ได้ นั่นนั่นนี่มันก็มีว่าผมผมทำอย่างนั้น
อืม
นิดเดียวว่าตีดัง กลัวตีดังมาโกก้าล่ะ
อืม โอเค
ถ้าผมไม่ปกโกก้าตรงนี้พี่หนุ่มโจ๊กตรงนี้ ก็เลยก็เลยพวกก็ลงไปที่ตรงนี้พี่เนาะฮัลโหลเดี๋ยวเราไม่รู้จักกันละ
ไม่รู้ว่าก็ยังก็อยู่
อย่า คนยักไปห้าคนคุยด้วย